เปลี่ยนพวงมาลัยครับอันนี้ งานของ อี โลโว นะผมสั่งมาจาก อี โลโว นะพี่เจ้าของรถเขาบอกเฮ้ยแหมสวยดีเนี่ย Ballfix งานดีเลย หนักอึ้งเลยเนี่ย ชั่งกิโลได้ไหม ไม่รู้เดี๋ยวผมไปชั่งกิโลดูก่อนกี่โลไม่รู้แต่แม่งแบบหนักอะ กิโลเดียวพอไหมเนี่ย ตอนซื้อก็ไม่ได้คิดนะตอนซื้อว่าจะมาไว้แบบ ตวงปรุงอาหารเฉยๆนะ นี่ โลครึ่งขีดอะ หนึ่งพัน หนึ่งพันเท่าไหร่อ่ะเกือบเกือบหนึ่งร้อยกรัมอะโลครึ่งขีดเรามาดูพวงมาลัยอันอื่นกันอันนี้อันนี้ของแท้อันนี้คือใช้คำว่าของแท้ก็ได้นะเพราะว่าสั่งมาจากอีโลโวนะอ่ะ เรามาดูไอ้พวงมาลัยที่ว่าผมขายประจำประจำนะ อ่ะวงนี้วงนี้อ่ะอันนี้เบาเบาเห็นเห็นเลย อันเนี้ยเจ็ดขีดครึ่ง นะอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาวงนี้ไปใส่รถพี่กันนะดูหนักหนักดีใช้ได้เลยเนี่ย อันนี้พวงมาลัยเดิมนะครับผมเปลี่ยนให้พี่กันนะนาดี้สีเงินนะครับเข้ากับไอคอตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอันนี้ใส่เราถอดอันนี้ก่อนนะครับ อันเนี้ย อ่าเขาแถม แป้นแต่มาด้วย นะครับแต่พี่เขาเอาแป้นสปูนมา เดี๋ยวใส่แป้นสปูนลงมาให้ก็น่าจะอยู่นะเราถอดเราถอดพวงมาลัยออกนะครับเหมือนเดิมเอาหกเหลี่ยมนะครับแทงแล้วก็หมุนออก นี่พี่เขาเอาไอ้แป้นแต่สปูนมาใส่นะครับมันเล็ก มันเล็กแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่เราไม่ลองหลังอ่ะ เข้าไปแล้วมันก็จะหลวมอันนี้ผมลองหลังแล้วฮะ
อันนั้นก็ได้นะ
แล้วแต่พี่อันไหนก็ใส่ได้เนี่ยผมใส่แล้วพี่อันนี้ก็อยู่ เออ แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนอ่ะ เปลี่ยนไม่ได้ ถ้าจะเปลี่ยนต้องถอดพวงมาลัยออกเพราะว่าเราจะต้องเอาไอ้แผ่นอันนี้ออกก่อนเพื่อที่จะใส่แต่อันนู้นแต่อันนี้มันจะใหญ่กว่า นี่นี่เนี่ยแต่ตัวนี้มันจะใหญ่กว่ามันจะอารมณ์แต่นาดี้เนี่ยเห็นไหม อ่ะ เอ้ยแต่แต่เขาสวยนะ อ่ะเดี๋ยวผมใส่แล้วประกอบแล้วคันนี้ไม่มีอะไรง่ายๆไขน็อตอย่างเดียว เรียบร้อยแล้วครับพี่ต้องลองอ่ะผมว่านะแม่งสูงเท่าเดิม
ผมว่ามันไม่ต่างเดิมเท่าไหร่หรอก
ไม่ต่างเดิมเพราะว่าอันนี้ยกรู้สึกจะเผลอๆจะสูงกันหน่อยด้วย
นิดนึง
วันนี้มันยกขึ้น
เออ
นะ สวยดีเหมือนกันนะ นะแล้วแม่งแบบดูดีด้วยเนี่ย นะ สนใจสินค้า อีโลโว นะครับคอพวงมาลัยคอถอดนะ คอถอดตรงรุ่นพวงมาลัย Ballfix อะไรเงี้ยนะสั่งผมได้นะ ผมตัวแทนจำหน่ายเขาโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Nut Racing ด้วยนะครับทุกช่องทางนะขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ